มันชื่อเน็ตซ่าสาม
โอเค เราก็อยู่กับรายการ FapEvilGame ก็คือ
คุณไปไหนแล้ว
ก็อยู่หน้าบ้านไอเกียนนี่ไงบ้านที่มันทำจาก cobblestone อ่ะ โอเค แล้วก็มาอยู่กับหน้าบ้านเกียนตัวหนึ่ง ซึ่งมัน protect บ้านกูเอาไว้อะนะ
อืมลืม
บ้านกูก็ทำจากไม้ธรรมดา
ลืมให้ผม ไม่ใช่เหรอ
ซึ่ง กูก็ปลูกเต็มแต่ไอ้ห่านี่ให้กูเข้าไปทุบ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการแบ็คทีวี
เปิดไปแล้ว เปิดรายการไปแล้ว ซึ่ง
อยู่ในช่วง
มันมา protect บ้านกูไว้ ซึ่งกูปลูกแตงโมไว้แล้วแม่งโตหมดแล้วอ่ะ กูก็เก็บไม่ได้อ่ะ
อยู่ในช่วง
ก็คือ
จานเกียรติครับ
เนี่ย
นี่คือบ้าน
เนี่ยบ้านกู
นี่คือบ้านที่ เอ่อคุณโก๊ตคราฟหรือตากล้องของเราได้สร้างขึ้น นะครับแต่ว่าแม่งมีเกียนอ่ะคนนึงอ่ะ ที่มันชื่อเน็ตซ่าเน็ตซ่าครับสามสาม จำไว้เลยนะครับเน็ตซ่าสามสามถ้าเกิดว่าเจอแล้วอยากให้มันอยู่บ้านด้วยนะครับเพราะแม่งโคตรเกรียนเลยเนี่ย เออเพื่อนของผมโค้ดคราฟเขา มีที่ protect เขาจะมา protect วันพรุ่งนี้ รู้สึกจะตั้งเป็น เขาจะมา protect วันพรุ่งนี้
ดูสิเคียบมันเพื่ออะไร เพื่ออะไร
ร้อยครับหลังจากนั้นแม่งก็
ถามหน่อย ดูทำไว้ขนาดเนี้ย เพื่ออะไรครับ เนี่ย
แม่งก็มา protect ว่า บ้านของเพื่อนผมเนี่ย
แม่งมา protect บ้านคนอื่นอะ
แต่ว่าใครเจอก็ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันมาขออยู่บ้านก็อยากให้มันอยู่นะครับเดี๋ยวมันอีกไม่นานมันก็จะ protect บ้านคุณ เนี่ยครับของผม
ดูสิ ไผ่เต็ม
แล้วมันก็มา protect ครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ดู แม่งบ้านกูชัดๆ แม่งมา protect เอาเวรกรรมตากล้องค้าง บ้านกูอะเนี่ย เพื่ออะไรฮะมึงอะทุบกระจกแม่งเลย เพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไรฮะ กูถาม กูถามจริงเพื่ออะไร มึงทำเพื่ออะไร บ้านมึงก็มีทำไมไม่ใช้ โอเค เรามาบ่นกันแค่นี้แหละ
ก็ แต่ว่า ทำไมมึงต้องมา protect ด้วย
แม่ง protect สกายเลยอะแทนที่มึงจะ private เอาไว้ มึงก็ปลอดภัยแล้ว แต่นี่แม่งบ้านกูมันมึงก็ protect อะไอ้ห่า
protect เรื่องง่ายๆ protect ผับห้องเหรอ
อืมมึงทำเพื่ออะไร แล้วแม่งก็มาขุดบ้านกูเนี่ย ดู ดู หลุม หลุมหาเหวอะไรเนี่ย แล้วแม่งก็ทุบ ทุบได้อยู่หรอกนะ แต่หลุมหาเหวอะไรมันมาขุดเอาไว้อะ ก็ช่างมัน
ครับเสร็จเรียบร้อยขนแกะที่นั่งหามันตั้งนานกว่าจะเจอ
อะไร
หลบหน่อยครับแต่กล้องครับ skeleton ดูครับ
อืม โอ้ยอยากได้ของคืนนะฮ่าฮ่าฮ่าของมีค่าอยู่ในนี้เต็มเลยเกาะไดมอนด์น่ะ
คุณหมดเลยครับ
ฮะ
อุ้ยคิปปี้มา แอปเปิลทอง ไปนู่นหมดเลยครับเพราะจนตอนเนี้ยเราต้องลงไปมุดดินอยู่เนี่ยครับโค้ชครับครับมามาบ้านหน่อยครับ
บ้านบ้านไหนวะบ้านอ๋อ
บ้านใต้ดินที่หลังจากที่เราเจ้า
เรา เราต้องทำเราต้องกระทำผิดกฎหมายคือมาสร้างบ้านใต้ดินอยู่กันนะ
เนี่ยครับ
มีแค่เนี้ย
ครับ
เราต้องมามุดดินมุดจมดินอยู่ให้คนอื่นมาเหยียบหัวกันเนี่ย แต่ก็รวยไม่ใช่น้อยเลยนะแต่อยากได้ของเก่าคืนมันมี diamond ด้วย
มันมี diamond มีอะไรทุกอย่างของชีวิตเราอันเนี้ยเราต้องมาสร้างใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่แม่งมา protect บ้านคนอื่น
ใช่ถ้าเป็นไปได้ขอสาปแช่งให้พ่อแม่งตาย
ยังไม่พอขอให้ของมึงหายหมดบ้านเลยดีกว่านะแล้วกูก็จะไป protect บ้านมึงถ้าทำได้
แล้วหลังจากนั้นแอดมินก็ให้ของเรามาเยอะๆเลย
โอเคขอเป็น diamond ก็พอ
โอเคงั้นจบแค่นี้ครับตอนนี้ก็จบกับรายการแฟบ แฟบ เออประจานเกียรติครับ
แมปอีวิลฆ่าเกรียน
ครับโอเคครับงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปคบหรือเล่นมาครับกับมันเลยนะครับ เพราะจะทำให้ชีวิตคุณตกต่ำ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 แบบผมเนี่ยแหละครับต่ำของสุดยอดเลยครับอยู่ตรงบ่อลาวาแล้วอ่ะ
อยู่ อยู่อยู่ชั้น Y เท่าไหร่เลยเนี่ย
โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ FapEvilGame ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ